เราตัวเบาขึ้นสบายตัวขึ้น หน้าท้องมันก็จะแบนราบกว่าเดิม ใส่เสื้อผ้าได้แบบมั่นใจขึ้น จากที่ไม่เคยใส่รัดๆอะไรเงี้ยก็ใส่หมอใจดีค่ะ บริการดีค่ะ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มาดูดไขมันหน้าท้องค่ะ มันเป็นก้อนนะคะ เวลาเรานอนตะแคง ก็ไม่ดูแลยากนะคะ ใส่ชุดกระชับ ทานตามปกติทุกอย่างปกติหมด เห็นผลนะคะ เห็นผล สัดส่วนลดลง มันไม่เจ็บเลยอะค่ะ มันอาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยครั้งแรก แต่ถ้าผ่านไป <laughs> ก็จะแบบชิลมาก นอนคุยกับคุณหมอได้สบายเลยค่ะ ขณะทำไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดอะค่ะ รู้สึกตัวตลอดคุยกับหมอได้ตลอดเวลาเลยค่ะ